โอเค มันอัปเดตเข้ามาใหม่แล้ว ก็คือให้เราปลูกถั่วใช่ไหม ดอกไม้ เนี่ยพืชประเภทดอกไม้ ไอ้พวกนี้ก็นับใช่ไหมเก็บไม่ ดอกไม้ โอเค จะไป เอาไป มาบอกว่าไม่ใช่ดอกไม้ อะไรที่นี่ไม่ดอกไม้ตรงไหนวะ เฮ้ยเชี่ยกว่าเจ้า ได้แค่นี้เองอะ อันนี้ไม่นับว่าเป็นดอกไม้ด้วยเหรอวะ มันไม่ใช่ดอกไม้ยังไงวะ ถ้าออกเซิร์ฟแม่งรีทิ้งเลยวะเหลือศูนย์เลย โอ้โหถ้าออกเซิร์ฟหรือเน็ตหลุดน่าจะไปเลย ตอนนี้มันเป็นเบอร์รี่ ต้องรีบกอบโกย น่าจะทำง่ายสุด โตแวว มันจะโตอยู่ตลอดเลยไหมวะ ไม่เดี๋ยวไปขายพวกที่เหลือเลย มันจะโตอยู่ตลอดได้หรือเปล่าหรือว่าออกเซิร์ฟได้จะหาย อย่าหายเลย แล้วถ้าเราใส่เพิ่มมันจะได้รางวัลหรือว่า โอเคไม่หายแน่นอนมีเวลาขึ้นอยู่ มี reward ระหว่างทาง แล้วได้ ไม่ทำคุย ให้ปลากุ reward ก็ต้องเงิน รางวัล ไม่มีประตูวาร์ป ประตูวาร์ปตรงไหนได้ อะไร ต้องปลูกมันอย่างน้อย6 รอบใช่ไหม มีรางวัลอีกไหม มีรางวัลอีกหรือเปล่า มีรางวัล เอามาทำไม กล่องมาทำไม เอาไข่มาเอาซีแพ็คมา หยิบ มาดิ ทำอะไรได้ ขายอะไรใช่ รีสต็อกได้ด้วย ลองดู500,000 ล้านห้า โอเค ด้านบนมีรางวัลเพิ่ม ไม่มี และทุกครั้งที่เปิดใหม่มันที่ปลูกใหม่มันจะมีรางวัลให้ไหม ตกลงเลย โอเค สับปะรด แล้วมีไข่ วางไว้ แล้วมีกล่อง แล้วก็ มาเปิดแพ็คเลย10แพ็ค ดัดพับ แมงโกสตีน มะม่วง เดซี่อันนี้น่าจะดอกไม้แหละ ถ้ามันไม่ใช่ดอกไม้ก็ต้องเป็นดอกไม้ โอ้โอเคได้ มันเป็นดอกไม้หรือว่าอะไร จะต้องลองปลูกดูแต่จะปลูกตรงไหนดีว่าโคตรรกเลยจริงๆ โอ้โหรกชิบหายว้าว ถ้ามีโพไซดอน เอามาแปะไว้2อันแล้วกัน ตรงนี้ แล้วมีแมงโก้2เมล็ด ไว้ตรงนี้ แล้วก็มี นัดครับ ไม่รู้คืออะไร แปะตรงนี้แล้วกัน แซลมอน โอ้แล้วก็แฟร์ แฟร์เดซี่ น่าจะเป็นแบบเก็บเกี่ยวครั้งเดียวไหมวะ ดูทรงเก็บเกี่ยวครั้งเดียว ชัวร์เลยเก็บเกี่ยวครั้งเดียว ส่วนนี้ก็ต้นทอกควายละ นี่มึง 2%เอ้ยไม่ใช่เก็บเกี่ยวครั้งเดียวว่ะ เยี่ยม ไอ้นี่ก็เบอร์รี่นี่ว่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ ถ้าดูจากรูปร่าง โอเคไหนๆแล้วก็ น่าจะมีแค่นี้แหละ เราต้องปลูกในที่นี้6รอบถึงจะวาร์ปได้ ก็แค่นี้แหละ น่าสนุกดี เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยฮะ